ผู้ที่ยังมีที่พึ่งในภายนอกไม่พึ่งพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องไม่ได้มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง mm. เขายังไม่เข้าใจธรรมะชั้นลึกที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทธ,ธรรมะที่เป็นปฏิจจสมปุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นไม่รู้ข้อบัญญัติของพระศาสดาที่พูดผิดไม่ได้ พู้เจ้าพูดผิดไม่ได้บางทีเขาก็ลบศาสดานะถามว่าเนี่ยห้อยพระเนี่ยเนี่ยชาวพุทธแน่เลยนะห้อยพระแต่จริงๆก็เป็นชาวสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะไม่ได้ชาวพุทธเลยนะถ้าพุทธแท้เนี่ยไม่ห้อยอ่าพุทธแท้ไม่ห้อยแต่การไม่ห้อยไม่ใช่ไม่เคารพนะแต่การห้อยกลายเป็นไม่เคารพนะไม่เคารพทมไม่เคารพทำมาเพราะว่า เขายังดำรงไว้ซึ่งมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมเพราะขากำลังเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยบรรดาลสุขทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายได้ทำให้สัตว์อยู่รอดปลอดภัยพ้นจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆซึ่งพระศาสดาตรัสว่านี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเธอเข้าใจผิดไม่ต่างกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่คิดว่าเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันเย็นแล้วก็บาปกรรมหมดละ เพราะว่ากระแสน้ําจะพัดพาเอาบาปกรรมออกไปหรือบางพวกก็บูชาไฟก่อกองไฟมาแล้วก็ก้มกราบกองไฟข้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปชานุสโณนีก็บอกว่าบาปกรรมหมดแล้วนะปรงไปแล้วเรียบร้อยหรือนิครน,นาตบ,บุตรก็บอกอ่ะยืนเฉยเฉยอย่าก้าวขาไปนะอย่าก้าวถอยกลับไม่กระทํากรรมทางกายชื่อว่าเผา,ากิเลสละเผากรมหมดไปแล้วกร,รมใหม่ไม่ได้สร้างกร,รมเก่าก็จะหมดไปอืม แต่มองไม่เห็นว่าจิตเนี่ยมีการเคลื่อนตลอดเวลาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเข้าใจเรื่องกรรมผิดเมื่อเข้าใจเรื่องกรรมผิดไม่รู้จักกรรมที่แท้จริงก็แก้กรรมผิดเนี่ยก็หลงไปแก้ตามแบบปุถชชนหรือสมณาาพราหมณ์เราอื่นเพราะไม่รู้จักกรรมจริงๆดังนั้นกรรมจริงๆคืออะไรก็คือตัวอารมณ์ความคิดเรานี่แหละที่พระศาสดาเนี่ยโยงอธิบายเนี่ยเรื่องนี้ตั้งแต่ วิญญาณถิติที่ตั้งวิญญาณว่าเปรียบเหมือนดินนะวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชน,นะน้ําเปรียบเหมือนนันทิราคะนะที่ตั้งวิญญาณมีสีนะรูปเวทนาสัญญาสังขารและการที่เธอคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดนะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะมันเปรียบเหมือนผืนนาน,นะวิญญาณคือเมล็ดพืชน,นะและ มันคือพบที่ตั้งวิญญาณคือพบและพบคือผืนนาและผืนนาคือกรรมกรรมคือผืนนากรรมคือพบคือที่ตั้งวิญญาณคืออารมณ์ที่เราคิดนึกอยู่ทุกขณะนี้คือกรรมที่ถูกต้องซึ่งเมื่อคนรู้ข้อธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆแล้วสิ่งมงคลต่างๆจะหมดราคาไปเลยเพราะรู้ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้